สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ช่างมาทำบ้านนะ ช่างมาแล้วนะ ก็วัดระดับเตรียมความพร้อม วันนี้ยายทำเมนู
นี่
ซุปมะเขือ
มะเขือ
ตัดเอ็ดเผือยาย
มันย่างเลย
ตำตำตำแล้วมันก็หมุน ซุปมะเขือใส่เห็ดบดนะคะ แล้วก็ใส่ไข่พร้อมบ่ยาย
อืม
แล้วตอนเที่ยงเราก็จะตำหมักหุ่งนะคะ
ใส่ไข่พร้อม
ตำส้มตำกันวันนี้ยายทำ อาหารเลี้ยงช่างด้วยนะ มื้อไหนมีก็ให้กินเนาะก็เป็นธรรมดานะคะ มื้อไหนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เครื่องปรุงซุปมะเขือก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ มีข้าวคั่วพริกคั่ว
หอม
ผงชูรสน้ำปลาหอต้นหอม ก็เป็นแล้วนะคะ ซุปมะเขือร้อนๆกินตอนเที่ยง แล้วก็ไปผูกแขน หลานมานะ มาถึงบ้านอ่ะช่างก็มาแล้ว ยายก็จะถนัดเตาฟืนนะคะ เตาประหยัดฟืนประหยัดถ่าน ต้องเตาเตาปิวเท่านั้นนะพี่น้อง
ต้มเห็ดอันนี้
ต้มเผ็ด เมื่อวานก็
ต้มเห็ดอ่อนได้
ชำระล้างครัวนะ ก็ไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งตรงนี้พี่น้องไปนั่งตรงโน้น ตรงที่มีคานไม้ใหญ่ๆ
มะเขือมีอันนั้นก็แล้วมะเขือ
ที่ถุงนึงเลยค่ะ
สักถุงเลย
ถุงถุงนึงเขากินแล้วเนาะเมื่อคืนนี้
ถุงเดียวดีแล้วกันหาเชียว
อืม มีแตงด้วยซื้อแตงมาแล้วผักกาดขาว วันนี้ยายจะคั่วพริกนะคะ
โอ้แล้ว
แล้วก็ตำ
ให้เราโค
ตำใส่กระปุกไว้ กระปุกอยู่ในรถมีอยู่ในกระปุกใหญ่เท่าฝาสีแดงเนี่ย โอ้ยเอาใส่อันน้อยก็ได้เนาะยายเนาะมันเผ็ด
ก็เชื่ออันนี้เราได้อันนี้ที่โค
เออ วันนี้ช่างก็น่าจะ ขุดนะคะขุดตีนเสาเนาะ เที่ยงก็กินข้าวด้วยกัน ซุปมะเขือส้มตำ นี่ แกะไข่
เชื่อประเดกต้มละมือ
เออใส่รส ใส่ปลาแดกต้มก็แซ่บคือเก่า
มันไม่ได้ แซ่
โอ้เต็มโคก
ไว้เขากินกับ
ตักเสื้อตู้เย็นเสื้อถ้วยเสื้อตู้เย็นไว้
ชื่อบ่หรือว่าตอนเที่ยงก็กิน ตอนเที่ยงเขาก็กิน เสร็จแล้วนะ
อืม
ถ้าเรากินอยู่บ่
ฮึ
ก็จะกินได้กัน
กินอีแหละ
เออ
อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสั้นๆพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ก็แม่ได้กินเลย